ครับ สวัสดีผู้เข้าชมการแข่งขันครั้งนี้ทุกท่าน ตอน ตอนนี้การแข่งขันยิง ยิงปืนรอบ รอบที่แปด ในปี สองพันยี่สิบห้า ได้เกิดขึ้นแล้วในวันที่ สิบห้า มีนาคมนี้ ถ้า สักคนผมดูแล้ว เดี๋ยวผมจะได้นำตัวนักกีฬากันก่อนนะครับ โอเค เริ่มจากคนแรก คนแรกเขาเป็นแชมป์ สี่สมัยเลยนะครับ เขาเขาสามารถยิงปืนติดต่อกันสี่ครั้งในภายในหนึ่งวินาที ซึ่งทำให้ศัตรูเขา รับไม่ไหวเลยนะครับ โอเค คนต่อไปนะครับ เป็นผู้ท้าชิงในรอบแรก เขา เขาเป็นหน่วยงานของ บริษัทใดบริษัทหนึ่ง แต่ว่าเขาก็เก่งอยู่นะครับ แต่ไม่ได้แต่ไม่ได้เก่งขนาดนั้น แต่อาจจะหักมุมก็ได้ เขาจะไม่รู้ล่ะ คนที่สามนะครับ คนกับ จากเผ่าพันธุ์กระบองเพชรเขา เขาเป็น เขาเป็นแชมป์หนึ่งสมัยแต่ก็โดน แต่ก็โดนเออ เขา คนแรก แย่งไปนะครับ อู้นี่นายเป็นแชมป์เลยเหรอวะเนี่ย เออใช่ดิ อู้ คนที่สี่นะครับเป็น เป็นเด็กหนุ่มที่มาจากบ้านนอก ซึ่งอยากได้เงินในการแข่งขันครั้งนี้นะครับ และคนสุดท้ายเป็นนายอำเภอจากจังหวัดนครสวรรค์นะครับ จะชนะไหมเนี่ย จะชนะไหมเนี่ย โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวการแข่งขันจะเริ่มระบาดนี้นะครับ ฮ่า นายคิดว่า ก้านจะชนะหรือเปล่าล่ะ เออก็ ไม่รู้สิ มันอาจจะแพ้ก็ได้ เพราะฝีมือมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นเหมือนกันนะ มันไม่ได้ร่วมต่อสู้กับเราเยอะขนาดนั้น เออ ก็จริงนี่นาอ่า น่าเสียดายจังเลยนะ แชมป์คนนี้เขาเก่งมากเลยจริงๆ เอ้ยคนข้างหลังพูด พูดอะไรกัน อ๋ออ๋ออ๋อเปล่าครับ ผม ผมแค่พูดถึงเรื่องอาหารเย็นนะครับ โอ้ แล้วไป โอเค เริ่มเลยครับ แวว โอ้ย เชื่อ เฮ้อ แกแพ้แน่ผู้ท้าชิง มันอาจจะไม่แน่เหมือนกันนะ นายอาจจะแพ้ฉันก็ได้ ลูกดิจิตอล เฮ้อโดนนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอก โดนนี่ไปซะ เฮ้อ มือปลิวเลย ฉันไม่ยอมแพ้หรอก ว้า ตอนนี้ เบอร์สองได้ ได้โดนกำแพงจน จนสลบไปเลยนะครับโอ้โหกำแพงแตกเลยครับ เฮ้อแค่นี้น่ะสบายสบาย ไอ้นี่มันไก่จะตายไป คนต่อไปครับ เป็นอดีตแชมป์เลย เฮ้ วันนี้ฉันมาแก้แค้น แกน่ะ ต้องเอาบัลลังก์มาให้มาคืนให้ฉันได้แล้ว เฮ้อเฮ้อคิดว่าฉันจะคืนให้งั้นเหรอ ขี่หน่อยแน่ เออ เออ อ้า ช่วยฉันด้วย ข้อศอกฉัน อดีตแชมป์ได้หลุดออกจากเวที แช แชมป์เป็นฝ่ายชนะ ไม่นะ ฮึ ไก่นั่น ไม่ขนามือฉันหรอกฮ่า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  ฮ่าฮ่าฮ่า เอ้ยถึงตาฉันแล้วฉันจะชนะไหมเนี่ย โอเคไม่เราไม่รู้ล่ะ อี ตอนนี้แชมป์โดนไปหนึ่งครั้งแล้วนะครับ อีหน่อยเด็กเก บังอาจมาก เออ เอาระยะไม่ถึง เขานี้ต่อสู้ดุเดือดกันมาก เออ ก็เนี่ย นายใช้เครื่องนั้นผิดถึงแม้นายจะเก่งกว่าฉันแต่ว่าแต่ว่านายไม่รู้วิธีใช้เครื่องนั้นอย่างแท้จริง เฮ้อ แขนขาดเลย จะยอมแพ้ไหมครับ คุณซี คุณเบอร์ซี ไม่ ฉันไม่ยอมหรอก ไม่ยอมมันเหรอ แกตายแน่ โอ้ ตอนนี้ เบอร์สี่ได้หัวขาดไปแล้วนะครับ ตอนนี้เบอร์สุดท้ายแล้วครับเบอร์ห้ามาดูกันว่าเขาจะพิชิตได้หรือเปล่า ฟีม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 ี มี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  เฮ้ย นาย นาย ตื่น อะอะไรอะ ฮะ ถึงตาการยัง ถึงแล้ว โอ้ การสู้ๆนะ นะนายอย่าแพ้แชมป์นั่นนะ ตอนนี้เพื่อนของ ของเบอร์ห้าได้ได้พูดให้กำลังใจนะครับ ฮึ ถึงแม้เพื่อนจะให้กำลังใจอย่างนั้น ก็ไม่มีทางชนะฉันได้หรอก อะไรกันเนี่ย หลังหัวฉันวะเนี่ย ฮะเลือด บ้าไอ้ นี่เป็นคนแรกเลยที่ทำให้ฉันหัวแตกได้นะ โอ้แชมป์หัวแตกมาแล้วครับ เอ๊ะต้องตาย ฉันยังไม่ยอมแพ้หรอก ฉันต้องไปจับปืนนั่นให้ได้ ไม่มีทางหรอก เฮ้ย โอ้ my god โอ้ นี่การเก่งขนาดนี้เลยเหรอ เออฉันตอนแรกฉันไม่เชื่อเหมือนกันเนี่ยแป๊บนึงฉันฝันอยู่เปล่าวะ โอ้ยเจ็บจริง นี่มันไม่ใช่ฝันนี่หว่า เออแต่ชนะก็ดีแล้วนะโอ้แชมป์ตอนนี้ล่างเลกระจุย โอ้โห ขนาดนี้ ผู้ชนะในการแข่งขันนี้นั่นคือ และได้เงินรางวัล และได้เงินรางวัลกลับไปที่บ้านสิบล้านบาทนั่นก็คือ คุณก้านครับ วู้ ชนะแล้วเว้ย ฮ่า โอเค เอองั้นเดี๋ยวอีกสิบปีข้างหน้าเดี๋ยวมารับเงินนะครับ เออคุณกรรมการครับ อ้า เป็นบ้าอะไรวะเนี่ย โอ้ my god คุณด้านหน้าฉัน เออเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย โอ้ย อะไรชนฉันหัวเนี่ย กำลังหลับพันกำลังหลับฝันดีเลย เฮ้อ อีเด็กนั่นมันมันไม่เท่าไหร่หรอก เอ๊ะนายเป็นแก๊งพ่อเป็นคอเหลืองเหรอ เฮ้ยใช่แล้ว นายก็อย่ามายุ่งกับพวกเราแล้วกัน โอเค เรียบร้อยแล้ว ไอ้พวกนี้ฉันจะไม่ให้ค่าเหยื่อของฉันเด็ดขาด ไอ้เจ้า ไอ้เจ้าอาร์มนั่น คือเหยื่อของฉัน อ่าพอดีเมื่อคืนน่าจะนอนดึกไปหน่อยฮะ อ่าเล่นเกมเพลินเลย จนถึงตีสามเลยเนี่ย อ่า โอเค เดี๋ยวเราไปหาการกัน โอ้ยเลยแล้วโว้ย โอเค ฉันชนะแล้ว เออแต่ฉันรู้สึกหมดแรงอ่ะเออ เฮ้อ โอ้ย นายล้มทับตัวฉันได้ไงวะเนี่ย เออ น่าจะเหนื่อยมากเลยนะน่ะ ฮ่า เดี๋ยวพวกเราแบกก้านกลับบ้านเถอะ เออ ก็นั่นสินะ เดี๋ยวฉันยกไปเอง จงลอย วิ่ ฉันคิดว่าเวทของฉันน่าจะแรงไปหน่อยนะ ไอ้